ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับผมในเกม Jujutsu Kaisen นะครับ เกมมือถือจากอนิเมะเรื่องมหาเวทผนึกมารคลิปที่แล้วที่ผมได้พาทุกคนมาดูในเกมนี้เนี่ยก็เป็นคลิปในการรีวิว ตัวละครอาจารย์โกโจนะครับผมแต่ว่าจะเป็นอาจารย์โกโจตอนวัยหนุ่มหรือว่าวัยรุ่นนั่นเองนะ ที่ยังไม่ได้เก่งมากสักเท่าไหร่ แต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยเราจะมารีวิวอาจารย์โกโจเวอร์ชั่นที่เป็นครูหรือว่าเวอร์ชั่นที่ไร้เทียมทานแล้วนั่นเอง แต่ก่อนที่เราจะไปดูรีวิวกันนะครับ เดี๋ยวเราเนี่ยก็มาดูรูปแบบการเล่นของตัวเกมเกมนี้กันสักหน่อยเผื่อว่าใครไม่เคยรู้จักเกม Jujutsu Kaisen เกมนี้มาก่อนนะครับ ก็สำหรับเกมนี้เนี่ยจะมาเป็นเกมแนว Idle RPG นะ เน้นจัดทีม ห้า ตัวละครในการเอาไปลงเล่นหรือว่าไปลุยตามโหมดต่างๆ นั่นเองนะครับผมก็เวลาที่เราจัดทีมเนี่ยมันจะมีโบนัสให้เราด้วยนะ ก็ถ้าเราธาตุเดียวกันเหมือนกันอย่างน้อย สองถึงสาม ตัวขึ้นไปเนี่ยมันก็จะได้รับโบนัสพลังโจมตีพลังชีวิตนะครับซึ่งสูงสุดเนี่ยก็จะอยู่ที่ ห้า ตัวละครถ้าเป็นสีเดียวกันก็จะได้รับพลังชีวิต ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์พลังโจมตี สิบหกเปอร์เซ็นต์เลยนั่นเองนะก็นอกจากธาตุปกตินะครับเกมนี้ก็จะมีธาตุแสงธาตุมืดแล้วก็ธาตุสว่างสีขาวนะครับที่จะเป็นธาตุพิเศษ ที่ถ้าเกิดว่าเราใส่มาหรือว่าจัดทีมมาเหมือนกันนะครับมันก็จะได้รับโบนัสที่จะแตกต่างจากธาตุปกตินั่นเองนะก็ธาตุในเกมนี้ก็จะมีทั้งหมด หกธาตุด้วยกันนะครับจะแบ่งเป็น สามธาตุหลักน้ำลมไฟนะครับที่จะชนะทางแพ้ทางกันเอง ส่วนอีก สามธาตุพิเศษก็จะเป็นแสงมืดแล้วก็สว่างตรงนี้นะครับก็แสงมืดชนะทางแพ้ทางกันเองนะครับส่วนธาตุสว่างตรงนี้จะไม่แพ้ทางธาตุไหนๆเลยส่วนรูปแบบการจัดทีมของเกมนี้นะครับก็จะสามารถจัดได้ทั้งหมด ห้า รูปแบบด้วยกันเพียงแต่ว่าเราต้องเล่นไปถึงเลเวลที่กำหนดก่อน เราถึงจะปลดล็อกรูปแบบนั้นๆมานะ ก็ถ้าเราต้องการปลดล็อกทุกรูปแบบเนี่ยเราต้องเล่นจนเลเวล ไอ ดี ของเราขึ้นเลเวล ห้าสิบ นะครับก็จะสามารถปลดรูปแบบสุดท้ายได้ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมเพิ่งเล่นก็เลยสามารถทำการจัดได้เพียงแค่ สอง รูปแบบเท่านั้น ก็คือแบบอันแรกที่ตัวเกมให้มากับแบบนี้นะครับผมที่จะยืนเป็น สอง สอง หนึ่ง นะครับส่วนแบบอันแรกเนี่ยก็จะเป็น หนึ่ง สอง สอง นะตอนนี้ก็เลือกจัดได้เลยนะครับว่าเราชอบแบบไหน สามารถเอาตัวละครมายืนด้านหน้าด้านหลังแบบนี้ได้นะครับก็เนโกมิผมเป็นตัว damage วันผมก็จะไว้หลังตัวละครพระเอกของเรื่องแล้วกัน ก็เดี๋ยวเราไปดูการต่อสู้กันเลยนะครับ การต่อสู้ของเกมนี้เนี่ยส่วนมากใน turn แรกก็จะเป็นการโจมตีปกติก่อนนะครับ เข้า turn ที่ สอง ถึงจะคอยทำการปล่อย skill ulti นะ เอฟเฟกต์ skill ของเกมนี้ก็จัดได้ว่าอลังการอยู่นะครับแอนิเมชันการโจมตีต่างๆ นี่ก็จะเป็นเนโกมิตัวฟรีนะครับผมทำการ ulti เคลียร์ทั้งทีมไปนะ ก็ถือได้ว่าเป็นตัวฟรีที่ผมมองว่าสามารถปั้นมาเคลียร์ด่านได้ยาวๆเลยนะครับ เพราะทั้งการโจมตีปกติ แล้วก็ skill ulti เนี่ยเป็นการโจมตีหมู่ทั้งคู่เลยแต่ก่อนที่เราจะไปดูคลิปกันต่อนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีในการดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งเกมมือถือเกมนี้กันดีกว่านะครับ ขั้นตอนแรกเนี่ยก็ให้ทุกคนทำการกดมาที่ลิงก์ใต้คลิปหรือไม่ก็ลิงก์ที่คอมเมนต์ปักหมุด เราก็จะเด้งมาที่หน้านี้ให้เราทำการกดคำว่า download for Android ไปได้เลย หลังจากกด download for Android มาแล้วนะครับ เราก็จะได้รับมาเป็นตัวไฟล์ เอ พี เค เราทำการกดติดตั้งไฟล์ เอ พี เค เรียบร้อยแล้วเราก็จะได้รับมาเป็นตัวแอป x เจ็ด Game อันนี้นะครับ ก็ให้เราทำการเปิดตัวแอปขึ้นมา พอเปิดตัวแอปขึ้นมาแล้วนะครับก็ให้เราไปที่ช่องค้นหานะครับพิมพ์ชื่อเกมกดค้นหาเราก็จะเจอกับตัวเกมที่อยู่ด้านบนสุดให้เราทำการกดเข้าไปนะครับแล้วก็ทำการดาวน์โหลดติดตั้งให้เรียบร้อยสำหรับคนที่เพิ่งเข้าเกมมาครั้งแรกนะครับตัวเกมก็จะเด้งมาที่หน้าล็อกอินซึ่งผมก็มีวิธีดีๆในการล็อกอินโดยการใช้เพียงแค่ Gmail อันเดียวมาแนะนำพอเราเด้งมาที่หน้านี้นะครับก็ให้เราทำการกดไปที่คำว่าลงชื่อเข้าใช้ลงทะเบียนด้วยอีเมลเราก็จะเด้งมาที่หน้าลงชื่อเข้าใช้อีกแบบหนึ่งนะครับซึ่งหน้าตรงนี้เนี่ยเราจะสามารถใส่อีเมลอันเดียวแล้วก็ล็อกอินได้เลยก็ด้านบนให้เราทำการใส่อีเมลที่เราต้องการจะใช้ล็อกอินไปได้เลยนะครับหลังจากนั้นก็ให้มาที่ช่องรหัสกดคำว่ารับรหัสตรงนี้นะครับแล้วมันก็จะมีโค้ดส่งไปที่อีเมลด้านบนที่เรากรอกให้เรานำโค้ดที่เราได้รับมาใส่ที่ช่องกรอกรหัสตรงนี้แล้วก็กดเข้าสู่ระบบได้เลยรอบต่อไปที่เราต้องการที่จะล็อกอินเกมเนี่ยก็สามารถใช้วิธีนี้ได้เลยนะครับส่วนใครที่เข้าเกมมาครั้งแรกแล้วตัวเกมยังไม่ได้เป็นเวอร์ชัน patch ภาษาไทยเหมือนกับของผมนะครับวิธีในการเปลี่ยนภาษาให้ตัวเกมเป็นเวอร์ชัน patch ภาษาไทยเนี่ยก็ให้เราทำการเปิดแอป x เจ็ด Game ขึ้นมานะครับไปที่คำว่าการแปลแล้วก็ให้เราดูที่ด้านบนคำว่า patch นะครับให้เราทำการเลื่อนมาแล้วก็หาภาษาไทยกดเข้าไปที่ภาษาไทยแล้วก็กดยืนยันตัวเกมจะมีการ restart เกมแล้วก็เข้าเกมมาพร้อมกับเวอร์ชัน patch ภาษาไทยให้เราและเกมนี้ก็มีโค้ดมาแจกด้วยนะครับวิธีในการหาโค้ดก็ให้เราทำการเปิดแอป x เจ็ด Game ขึ้นมาไปที่รูปกล่องของขวัญนะครับกดมาที่คำว่ารหัสของขวัญตรงนี้มันจะขึ้นโค้ดมาตรงนี้นะครับผมก็ให้เราทำการกดคำว่ารับไปนะมันก็จะมีการคัดลอกโค้ดให้เราโดยอัตโนมัติส่วนวิธีในการกรอกโค้ดภายในตัวเกมเนี่ยก็ให้เปิดโปรไฟล์ของเราขึ้นมานะครับผมแล้วก็กดไปที่คำว่าการแลกเปลี่ยนแล้วก็กรอกโค้ดที่เราคัดลอกมาเมื่อกี้นะครับกดตกลงไปนะของรางวัลก็จะเด้งเข้าตัวเราแบบนี้ในทันทีก็เดี๋ยวเรากลับมาที่การรีวิวอาจารย์โกโจของเรากันดีกว่านะครับแต่ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยกันว่าโกโจธาตุแสงเวอร์ชั่นครูหรือว่าเวอร์ชั่นไร้เทียมทานร่างนี้เนี่ย ไอ ดี ผมไม่มีนะครับแต่ว่าตัวเกมได้มีการให้เราทดลองเล่นโกโจร่างนี้อยู่นะก็ถ้าใครที่สร้าง ไอ ดี มาใหม่ๆก็น่าจะได้เห็นแอนิเมชันสกิลของโกโจร่างนี้มาแบบผ่านๆแล้วนั่นเองนะครับก็ร่างครูเนี่ยจะมีสกิลเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับเริ่มกันที่สกิลแรก สำหรับสกิลแรกของอาจารย์โกโจร่างนี้นะครับก็จะเป็นการใช้บอลสีแดงในการสร้าง damage เวทมนต์ใส่ศัตรูนะครับก็จะสร้าง damage เท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีแก่ศัตรูเป้าหมายแบบสุ่มสามตัวละครและก็จะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะสร้าง debuff ขับไล่กับศัตรูสอง turn นะก็ไอ้ debuff ขับไล่ตรงนี้จะทำให้พลังป้องกันของศัตรูลดลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะไม่สามารถไล่สกิลได้
術式判定。赤。
แค่สกิลแรกก็จัดได้ว่าโกงมากๆแล้วนะครับทีนี้ต่อไปเราไปดูกันที่สกิล ulti กันดูแค่ไอคอนสกิลผมก็คิดว่าหลายคนน่าจะเดาออกแล้วนะครับผมว่าสกิล ulti มันคือท่าอะไรสำหรับสกิล ulti ของโกโจร่างนี้ก็จะเป็นการใช้มุราสกิโจมตีศัตรูนะครับก็จะเป็นการใช้บอลสีแดงกับบอลสีฟ้าผสมกันเกิดเป็นบอลสีม่วงมุราสกิทำการโจมตีศัตรูเป้าหมายนะครับก็จะสร้างความเสียหายเท่ากับ เจ็ดร้อยยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีซึ่งเป็นสกิล ulti ที่แรงมากๆแล้วก็เท่มากๆเลย
術式準備、青。術式反転、赤。挙式、紫。
มาต่อกันที่สกิลที่ สาม นะครับ ก็จะเป็นสกิล Six Eye นะสำหรับความสามารถของสกิลนี้เนี่ยก็จะมาเป็น passive ซึ่งก็จะมีการบวกพลังโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ เอช พี สิบเปอร์เซ็นต์ที่สกิลเลเวลหนึ่งนะครับ ส่วนสกิลเวลสองเนี่ยก็จะมีการบวกพลังโจมตีเพิ่มขึ้นไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ เอช พี เพิ่มขึ้นมาเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ส่วนเวลสุดท้ายเวลสามนะครับก็จะให้พลังโจมตี สี่สิบ เอช พี ยี่สิบ แล้วก็โบนัสความเสียหายบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์และก็มากันที่สกิลสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นสกิล passive เหมือนเดิมนะครับ ชั้นแข็งแกร่งที่สุดนะ โกโจซาโตรุเนี่ยก่อนการโจมตีจะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมที่จะติดวอยนะ และก็หลังจากการโจมตีไปแล้วจะมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่ตัวเองเนี่ยจะได้รับ stack Infinity ให้กับตัวเองหนึ่ง stack ซึ่งถ้าได้รับมาแล้วมันก็จะอยู่จนกว่าจะจบการต่อสู้เลย ก็สำหรับความสามารถของวอยนะครับจะทำให้ตัวละครโกโจเนี่ยได้รับ damage ลดลงนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์สูงสุด ห้า ชั้นต่อไป buff Infinity นะครับก็จะทำให้ความเสียหายของอาจารย์โกโจเนี่ยเพิ่มขึ้น สามเปอร์เซ็นต์การลดความเสียหายเพิ่มขึ้น สามเปอร์เซ็นต์อัตราการหลบหลีกเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งไอ้ buff Infinity ตรงนี้เนี่ยจะสามารถทับซ้อนกันได้สูงสุด สิบ ชั้น แล้วก็จะไม่สามารถโดนลบออกได้ แล้วก็จะมี buff ที่มีชื่อว่าไม่มีขีดจำกัด buff นี้ก็จะทำให้ตัวละครโกโจน่าจะกัน ซี ซี นะครับผมแล้วก็ไอ้ไสยเวทย้อนกลับตรงนี้ก็จะเป็นการฮิวเลือดอาจารย์โกโจ ห้าเปอร์เซ็นต์ตาม debuff อนันต์ที่อาจารย์โกโจเนี่ยมีอยู่นั่นเองนะก็จัดได้ว่าเป็นตัวละครที่สกิลค่อนข้างโกงดีมากๆเลยนะครับ ทั้งสกิล passive แล้วก็สกิลที่ใช้ในการโจมตี แล้วก็มาเป็นธาตุแสงด้วย ซึ่งก็หมายความว่าธาตุนี้เนี่ยจะไม่แพ้ทาง สาม ธาตุปกติ ถ้าได้มาตั้งแต่ต้นเกมก็น่าจะสามารถทำการเอามาแบก ไอ ดี ได้ดีมากๆเลย คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายนะครับ